คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ ร่องโตเซียนะเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อนนะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ วันนี้ผมก็จะมาล้างแค้นหน่อยเหี้ยตามกลุ่มโบนัสไทม์มานะเพื่อนนะผมจะมาเล่นเกมแมวนะจ๊ะ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะเพื่อนไม่มีกำลังใจดูเลยเหี้ยนะเพื่อนคนดูน้อยมาก นะมาวันนี้ก็ทุนมา200 บาทนะเพื่อนนะเอาทุนมา200 บาทเท่านั้นเองเอ้ย300ดีเหี้ย300ใช่300มาขอเริ่มที่ bet 4แล้วกันนะเพื่อนนะไป สัก30หมุนไปเพื่อนนะ ให้มัน auto เองไปก่อนเอามาถึงก็เอาดีเลยโอ้ยไอ้เหี้ย384 บาทโอ้โหมาถึงก็เอาดีเลยไอ้สัตว์ ดอกแรกดอกเดียวหมุนแค่ทีเดียวไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว เอาเรื่องไอ้สัตว์เอาเรื่องเพื่อนนะโอ้โห384 บาทเพื่อนดอกนี้ นัดเดียวแม่งมาเลยว่ะ เหี้ย วันนี้กูต้องล้างแค้นให้ได้นะเมื่อวานเสียนั่นเพื่อนนะโอ้โห เมื่อวานตามเวลาโบนัสไทม์ไม่ทันวันนี้กูตื่นมาทันแล้วนะตามโบนัสไทม์มาทันพอดีนะเพื่อนและเพื่อนๆในกลุ่มเขาแชร์เกมแมวแตกมาด้วยผมก็เลยตามเข้ามานะทุนมา300 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะ ก็ ถ้าเกิดแบบว่าใครสมัครชุดใหม่เข้ามานะเพื่อนแล้วฝากเข้ามา300 บาทเข้ามานะและจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีก 100% แน่นอนนะเพื่อนใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยและดอกนี้แม่งมาอีกแล้วเท่าไหร่92 บาทนะเพื่อนโอ้โห สุดยอดกล้วยทอด2ถุงไอ้เหี้ย นะ ก็พอได้เรื่องอยู่นะวันนี้ เฟี้ยววันนี้กูบอกเลยว่าบวกแน่นอนนะเพื่อนตามเวลาโบนัสไทม์มาทันนะและดอกนี้ใหม่90 บาทโอ้โหสวยงามดอกนี้ไปต่อดิลูกสวยงามไปแล้ว7 บาทก็มาแล้วโอ้โหไปต่อ4 บาทเพื่อนมาต่ออุ้ยไอ้เหี้ยได้มาเท่านี้เอง โอ้โห 112 บาทนะเพื่อนนะโอ้โหแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองเหรอเฮียแต่กำไรก็ขึ้นมา800กว่าบาทแล้วเพื่อนเอาแล้วคูณ4ก็ไปดอกนี้16 บาทก็มาแล้วคิวโอ้โหไปต่อเรื่อยๆแล้วฟรีจะเข้าหรือเปล่าอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเฮ้ยโอ้โหยังมีลุ้นยังมีลุ้นดอกนี้คูณ4เข้าไปลูกคูณเข้าไปขอให้ลงขอให้ลงนะโมอมขวนะโมโอ้โหเย้ยยังมีลุ้นต่อยังไงนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้โหเอ้ยยังมีลุ้นต่อเคต่อสวยยี่สวย เฮ้ยแม่งสั่นแม่งสั่นแม่งสั่นเพื่อนมันสั่นกลัวสั่นกลัวแล้วยังไงต่อ ยังมีอีกนะ ยังมีอีกนะแมวแมวมาลูกสวยดอกนี้แหละโอ้โหตัวแพงเลย48 บาทไอ้เฮียมึงจะเข้าให้กูไหมเนี่ยฮัลโหลสรุปมันจะเข้าให้กูหรือเปล่าเฮ้ยมึงให้กูรุ้นเยอะเกินไปแล้วกูไม่ไหวแล้วนะเก่งจนเยี่ยวแตกไปหมดแล้วเพื่อนนะเก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้วเอ้าโอ้โหเฮีย มึงให้กูลุ้นตั้งนานไม่เข้าเฮ้ยแล้วดอกนี้ได้มา126 บาทนะเพื่อนนะโอ้โหแป๊บเดียวแม่งขึ้นมา900 บาทแล้วนั่นเพื่อนนะโอ้โห30 หมูเงี้ยเบส4แม่งมาดีมากนะเพื่อนเอาแล้วดอกนี้มาอีกแล้วปังๆไปเลย ปังมันเย่เพื่อนเอาแล้วดอกนี้ซูชิมาต่อสวยงามมะล่ะมาต่อหรือเปล่าเฮ้ย นั่นเพื่อน โอ้โห สุดยอดไปสวยงามมาต่อหรือเปล่าคิวต่อแล้วดอกนี้ยังไงชูชิโอ้โหไอ้เหี้ยชูชิไม่เข้าไอ้สัตว์ โอ้โหนั่นเพื่อนนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อน จะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะเพื่อน ไอ้เหี้ยกดแชร์เยอะๆนะเพื่อน จะได้มีคนดูเยอะไอ้เหี้ย คนดูกูไม่มีเลยเพื่อนนะเพื่อน แต่มันเริ่มเงียบไปแล้วว่ะเฮ้ยมันเริ่มเงียบไปแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไงเพื่อน เอ้ยเหี้ยกูว่าต้องเปิดเทอร์โบแล้วแหละ กูว่าต้องเปิดเทอร์โบแล้วแหละล็อตเนี้ยมาขอเปิดเทอร์โบแล้วก็ขึ้น bet หน่อยแล้วกันนะเพื่อนอ่ะขอไปที่ bet 8แล้วกันนะเพื่อนมา วันนี้จะอัด bet หนักหน่อยมาขอสัก50หมุนไปเลยนะเพื่อนขอสัก50หมุนไปเลยนะไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วแล้วดอกนี้ยังไงคูณ4เข้ามาโอ้โห115 บาท มาแล้วเอต่อไปเรื่อยลูก78 บาทเข้ามาแล้วยังไงต่อคิวคิวต่อแล้วยังไงดอกนี้ กองต่อแล้วครับพี่น้องพี่น้องครับโอ้โห ดอกนี้สุดยอด ก็สุดยอดไปเลยดิครับดอกนี้240 บาทไอ้เหี้ย มาดีจัดนะ โอ้โห ได้เรื่องเลยเอ้าคิวต่อไปดิและไม่ใช่ดอกนี้ มาหน่อยก็ดีนะสวยดอกนี้แหละคูณ4ก็ไปที่วันนี้แม่งไหลดีจัดนั้นเพื่อน บอกแล้วตามกลุ่มโบนัสไทม์มามันจะดีอย่างนี้นะเพื่อนนะจะรู้อัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็มันจะเพิ่มอัตราการแตกกันด้วยสำหรับยูทใหม่นั้นเพื่อน คือแบบว่าดีดีเลยนะฝากเข้ามา300 บาทแล้วจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปด้วยถาวรนั้นเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีก 100% แน่นอนนะ ก็คือแบบตอนนี้เขากำลังจะ คืนกำไรลูกค้านะเพื่อนคือแบบยุทธใหม่นี่มีแต่บวกกับบวกนะมีแต่ได้กับได้นั้นนะ เฟี้ยวจริงนะเพื่อน แล้วยังไงตอนนี้กำไรมา 1,000 กว่าบาทแล้ว เอาทุนมา300 บาทนะวันนี้ เดี๋ยวจบ bet 8นี่ผมขอเพิ่มเป็น bet 20เลยละกันนะเพื่อน ว่าไงอะไปเลยดีกว่าปะ เอางี้ดีกว่าเพื่อนนะผมขอลองซื้อ free game สักรอบก่อนนะขอลองซื้อ free game สักรอบก่อนนะตอนนี้มันยังไม่เข้าเลยนะผมว่ามันอั้นผมว่ามันน่าจะแตก free game เยอะนะเพื่อนนะ ผมว่าคิดว่างั้นนะเพราะมันแบบว่าผมว่ามันอั้นนะเพื่อนนะ และดอกนี้ยังไงมาต่อ24 บาทเข้ามาเอ้า แล้วฟรีปินเข้าจนได้เฮีย พูดยันไม่ทันขาดคำยันไม่ทันขาดคำไปเลยเพื่อนๆนะโอ้โหแล้วมันจะแจกหรือเปล่าถ้าไม่แจกนะกูต้องซื้อฟรีแล้วแหละนะเพื่อนต้องซื้อฟรีแล้วแหละเพราะมันจะอั้นเอ้าแล้วฟรีในฟรีเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีไอ้เหี้ยไม่มาว่ะ โอ้โหเกินไปแล้วคูณ8อย่างเดียว คูณจังตังไม่จ่ายหรือเปล่าเพื่อน กูว่างั้นแหละแล้วเหลืออีก4หมุนแล้วคูณ10เข้ามาโอ้โห คูณจริงๆ คูณจังตังไม่จ่ายเงี้ยกูไม่เอานะคูณ2มาดอกนี้แหละ38 บาทเข้ามาอยู่ยังไง76 บาทเข้ามาแล้ว มันไม่สะใจว่ะเพื่อนมันคอมโบไม่สุดว่ะ เราต้องซื้อฟรีแล้วล่ะนะ ต้องซื้อฟรีแล้วล่ะ ถือว่าเกลือนะ bet 8เข้ามา100 กว่าบาทเนี่ยคูณอย่างเดียวคูณจังตังไม่จ่ายกูขอล้างแค้นหน่อยแหละกูขอซื้อฟรีเลยละกันนะมา135 บาทถือว่าเกลือนะเพื่อน bet 8 bet 8ตามจริงถ้าเกิดเข้าฟรีมันต้องแตกเกือบพันเป็นมันนะ นะถือว่าเกลือนะตรงนี้ได้มา100 กว่าบาทเอง ไม่ได้เลยมา ขอซื้อฟรีเลยละกันนะ bet 8เดี๋ยวเท่าไหร่600 บาท600 บาทเพื่อนวัดเลยปะ วัดวารามเลยดีกว่าไปโอ้โหมาดิ600 บาทมา4หมุนด้วย ไอ้เหี้ย10 ตัวเอ้ย4หมุนเอ้ย10 ตัว4หมุน เฮ้ยเหี้ยมึงไม่ใช่เพื่อนนะพูดผิดขอโทษด้วยนะก็4 ตัว10หมุนไอ้เหี้ยมึง แม่งลนว่ะเพื่อนนะแม่งลนมากเลยตอนเนี้ย ผมลนเลยนะและดอกนี้ไงคูณ6เข้ามาดีดิ ดูดิมันต่างกันแค่ไหนเพื่อนเอ้าเป็นยังไงดอกนี้แดกขาดไป240 บาทแดกขาดไหมคูณอย่างเดียวและต้องจ่ายด้วยนะต้องจ่ายด้วยต้องคูณด้วยเอ้าเป็นไงคูณ8เข้ามาแล้วดอกนี้9 บาทเข้ามา มันต้องอย่างนี้ดิ เป็นไงอะเพื่อนนะโอ้โหแล้วคูณ10เข้ามาแล้วยังไง มีตัวต่อแล้วคูณ12เข้าไป28 บาทเข้ามาแล้วจะขาดทุนหรือเปล่าคูณ16เข้ามาแล้วลูก มันต้องอย่างนี้ดิอ้าวแล้วคูณเท่าไหร่โอ้โห22ไอ้เหี้ย คูณ22เข้ามาแล้วคูณ24เข้าไปต่อโอ้ยดอกนี้115 บาทว่ะเฮ้ย โอ้โหมาต่อเรื่อยๆไปลูก A ช่องแรกหรือเปล่า A ช่องแรกหรือเปล่าโอ้โหแล้ว J มาต่อยังไง สวยงามดอกนี้แล้วฟรี ไอ้เหี้ยฟรีในฟรีว่ะเพื่อน ซื้อฟรีแล้วยังได้ฟรีอีกทีเดียว โอ้โหและ5ตัวด้วยทำไปเล่นไปนะและดอกนี้449 บาทเอ้ย99 บาท โอ้โห และค้างมาเลยทีเดียวเชียวนะเจอโบนัสทาไปถือว่ากระตุกไปเลยนะเอ้าแล้วคุณ24ก็มาดอกนี้ มันต้องมาอย่างนี้ดิ ขอหน่อยนะ ขอแบบว่ามารวยๆเหี้ยแบบว่าคอมโบอย่างเงี้ยได้หรือเปล่านะ มันต้องงี้380 บาทเข้ามาอู้ดอกนี้เอต่อโอ้ 1,300 บาท ไอ้เหี้ย10ช่องแรกไปช่อง2กับช่องแรกไปโอ้โหเหี้ยไม่เข้าว่ะ ดอกนี้ดอกเดียวไอ้เหี้ย ถือว่าสุดนะ ถือว่าคุ้มเลยเลิกได้เลยนะเนี่ยเพื่อนนะ ถือว่าคุ้มมากนะ ดอกนี้โอ้โหเป็นไง บอกแล้วอย่าให้กูซื้อนะ2,068 บาทเหี้ย เอาเรื่องเลยนะถือว่าไม่เกลือเลยถือว่าแตกแล้วตอนนี้ไม่เกลือแล้วเพื่อนเอาแล้วคูณ34เข้าไปดอกนี้เคต่อ จะฟรีในฟรีก็เปล่าโอ้โหไม่มาเหี้ย ไม่มาว่ะเพื่อนเอาแล้วดอกนี้248 42 บาทโอ้โห กูนี่พูดมั่วซั่วหมดแล้วกูโลนมากเลยตอนนี้เหี้ยมาเด้คูณ36เข้ามาแล้วยังไงต่อยังไงต่อแล้วคูณ38เห็นบ้ามันยังไหลต่อเรื่อยๆเพื่อนนะ มันยังไหลต่อเรื่อยๆนะมันยังแบบว่าไม่ขาตรงไม่ขาตอนเลยนะเพื่อนและดอกนี้มาอีก410 บาท ปังบ้านเพื่อนปังบันเย่ไปเลยนะ และเหลืออีก3หมุนยังไงเดี๋ยวเรามาดูดอกสุดท้ายว่ามันจะว่าวหรือเปล่านะดอกสุดท้ายว่ามันจะว่าวหรือเปล่าสวยโอ้โหเลยเหี้ยแล้วคูณ46ไอสัตว์ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยแล้วดอกนี้ไงโอ้โห มา768 บาทไอ้เหี้ย เอาเรื่อง นะใครที่อยากแตกดีๆผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อนนะโอ้โหและดอกนี้มาต่ออีก768 บาทเฮ้ย โอ้โหสุดยอด มาดิ50 บาทเอ้ยคูณ50เข้ามาแล้วดอกนี้ไงยังไงคูณโอ้โหเฮียดอกสุดท้าย200 บาทเฮีย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเพื่อนนะ โอ้และจบไปที่คูณ52และเงินรางวัลรวมได้เท่าไหร่ เงินรางวัลรวมได้มา 4,743 บาท โอ้โห กำไรวันนี้มา 5,000 กว่าบาทเลยเมื่อนะ ขอลองเบ็ด20สัก10หมุนไป ไม่มาผมเลิกแล้วเพื่อนนะไม่มาผมเลิกแล้วนะโหวันนี้ได้กำไรมาเยอะมากนะเพื่อนนะ คือแบบว่าปังอ่ะดีมากเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหแล้วดอกนี้คูณ2เข้ามาแล้วยังไงต่อชูชิต่อ24 บาทเข้ามาแล้วเจโอ้เจต้อง2ไม่เข้าอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเพื่อนนะไม่เป็นไรนะจ๊ะ โอ้โหแล้วคูณ12ยังไง อ่ะ ไม่มาไม่เป็นไรนะเพื่อนอ่ะวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันล้างแค้นได้สำเร็จแล้วเพื่อนนะเอาทุนมา300 บาทและตามบัวทามานะ ได้บวกมา 5,158 บาทนะเพื่อนนะ เป็นไงสุดยอดบ้างเพื่อนนะ ถือว่าปังปังวันนี้เยี่ยมเลยนะเพื่อน ก็สำหรับใครที่อยากรู้อัตราการแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับใครที่สมัครยูทใหม่เข้ามาแล้วฝาก300 บาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีก 100% แน่นอนนะเพื่อนนะ สุดยอดวันนี้นะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะเพื่อนก็สวัสดีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับนะก็ ไปแล้วบ๊ายบาย ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ขอคอมเมนต์ขอไว้ได้เลยนะ
ล้างแค้นได้สำเร็จแล้วด้วยโอ้ my god.